ที่พักที่ราคาถูกราคาประหยัด แต่ว่าก็จะมีความ หลายๆคนอาจจะมาพักที่นี่โดยที่ไม่รู้เลยว่าที่นี่นั้น เคยเป็นลานประหารมาก่อนครับ ว่ากันว่ามีคนกว่า 200,000 คนถูก ตัดสินประหารชีวิตที่นี่
สภาพไอติมผมเลย โอ้โหน้องน้องนอนจากไปแล้ว
เที่ยงคืนมึงนั่งขี้อยู่ แล้วไฟจะดับพลึบหมด มึงได้ขี้ในความมืด วันนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับย่านนี้กันครับ อดีตลานประหารแห่งยุคเอโดะ มินามิเซนจู
ยังได้สักกัน ยังได้สักกันแค่มีเธอกับฉันก็พอแล้วนะ
คลิปก่อนนู้นที่โอซาก้านะครับ ผมเคยแนะนำย่านนิชินาริว่าเป็นย่านที่พักที่ราคาถูกราคาประหยัด แต่ว่าก็จะมีความอีหยังเดสกะบางอย่างนะครับ อาจจะมีความน่ากลัวความเก่าหรือว่าความแบบมีลุงลุงอะไรบางอย่างอยู่ที่นั่นนะ ก็ต้องแลกกับความประหยัดนะครับ หลายๆคนก็มาถามว่า เอ๊ะพี่แล้วที่โตเกียวล่ะ มีไหมย่านที่เหมือนนิชินาริมีนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะนะ แต่ว่าถือว่าเป็นย่านที่เคยมีแรงงานมารวมตัวกันอยู่ทำให้มีโรงแรมราคาประหยัดอยู่เยอะ ราคาสินค้าอะไรอาจจะไม่ได้ถูกเท่าที่นิชินารินะครับ แต่ว่าถือว่าเป็นย่านที่นักท่องเที่ยวนิยมมาพักเพราะว่าโรงแรมถูก หลายๆคนอาจจะมาพักที่นี่โดยที่ไม่รู้เลยว่าที่นี่นั้น เคยเป็นลานประหารมาก่อนครับ ว่ากันว่ามีคนกว่า 200,000 คนถูก ตัดสินประหารชีวิตที่นี่ ทั้งการตัดคอ ทั้งการตรึงกางเขน หรือว่าแบบจับแยกส่วนอะไรเงี้ยนะฮะและที่นี่ก็ยังคงสร้างสุสานใหญ่เอาไว้เพื่อรำลึกถึงการเสียชีวิตเหล่านั้น ถ้าถามว่าผมแนะนำให้มาพักที่นี่หรือเปล่า ก็ถ้ามีย่านอื่นที่ดีกว่า ผมว่าไปย่านอื่นดีกว่านะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้ที่พักที่ราคาถูก แล้วก็ไม่เกี่ยงว่าอาจจะต้องเดินไกลเดินขึ้นบันไดอะไรนิดนึง ที่นี่ก็อาจจะเป็นคำตอบที่ดีนะฮะ ย่านนี้ถ้าย้อนกลับไปสักเมื่อ 10 ปีก่อนเหรอ สมัยพันทิปเฟื่องฟู หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อย่านนี้อยู่บ้าง แต่ว่าปัจจุบันก็ เงียบหายไปไม่ค่อยมีใครพูดถึงอีกละ มาโตเกียวส่วนใหญ่ก็จะแนะนำไปพักพวกชินจูกุ อุเอโนะหรือว่านิปโปริหรืออะไรอื่นๆใช่ไหมฮะ ที่เนี่ย ก็จะถูกลืมเลือนไป วันนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับย่านนี้กันครับ อดีตลานประหารแห่งยุคเอโดะ minami-senju
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าสถานีมินามิเซนจูนะฮะ ก็เหมือนที่อื่นครับ ที่นี่นั้นเดินทางสะดวกเพราะว่ามีรถไฟสำคัญถึง 3 สายนะ โตเกียวเมโทร สายฮิบิยาไลน์สายสีเทา แล้วก็มี JR โจบันไลน์แล้วก็ ซึคุบะเอ็กซ์เพรสใครไม่คุ้นซึคุบะเอ็กซ์เพรสนี่ก็คือไปดูเรื่องไอ้นั่นอะรถไฟที่มันทะลุมิติ Pending Train นะฮะ เรื่องนั้น ก็สายนี้แหละที่พาทะลุมิติกันไปนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่แลนด์มาร์คของที่นี่นะฮะ ก็คือ รูปปั้นของท่านมัตสึโอะบาโช ท่านมัตสึโอะบาโชคือใคร เขาก็คือสุนทรภู่แห่งญี่ปุ่น ประมาณเป็นกวีเขียนพวกกลอนไฮกุพวกอะไรพวกนี้นะ ซึ่งตอนแรกอ่ะผมคิดว่าแบบเอ๊ะท่านเป็นคนที่นี่เหรอเกิดที่นี่หรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคือท่านเป็นกวีที่เดินทางไปยังที่ต่างๆแล้วก็แต่งกลอนเกี่ยวกับที่นั่นท่านมาที่นี่แล้วก็แต่งกลอนไว้ซึ่ง ก็มีการถกเถียงกันว่าเอ๊ะมันเป็นจุดเริ่มต้นการเดินทางของท่านหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้คือเถียงกันไปเถียงกันมาว่าระหว่างมินามิเซนจูกับคิตะเซนจูเนี่ยใครเป็นจุดเริ่มต้นของท่านนะก็ต่างฝ่ายก็ต่างพยายามเคลมนะฮะสำหรับบทกวีที่เขาแต่งไว้ที่นี่นะเขาบอกว่าเมื่อฤดูใบไม้ผลิกำลังจะผ่านไปนกกำลังร้องไห้ในดวงตาของปลานั้นมีน้ำตาอยู่ เขาบอกว่าแต่งตอนที่อยู่บนสะพานแล้วก็มองลงมา เท่านั้นเลย เป็นหนึ่งในสถานที่การเดินทางของท่านก็เลยมีรูปปั้นอยู่ซึ่งในญี่ปุ่นน่ะมีรูปปั้นของท่านบาโชเนี่ย ค่อนข้างเยอะเพราะท่านเดินทางไปเยอะเดินทางไปที่ไหนก็จะมีรูปปั้นประมาณนั้นนะฮะเป็นสถานีที่รถไฟอาจจะไม่ได้สายสำคัญมากเท่าไหร่นะโจบันไลน์ก็จะ วิ่งไปพวก อุเอโนะนาริตะอะไรเงี้ยแต่ว่าจากนาริตะถ้านั่งไอ้นี่มาค่อนข้างช้าส่วนใหญ่ก็จะไปมาที่อุเอโนะแล้วก็เปลี่ยนรถไฟมาลงนะฮะเอาง่ายๆก็คือมันค่อนข้างใกล้อุเอโนะดังนั้นการเดินทางถ้ามาจากอุเอโนะก็ถัดมาแค่ไม่กี่ป้ายนะเดินทางได้ทางโตเกียวเมโทรแล้วก็ JR ดังนั้นการเดินทางผมว่าก็ค่อนข้างสะดวกแต่ว่าก็อาจจะต้องต่อรถไฟนิดนึงใครที่ไม่ค่อยถนัดการต่อรถไฟก็อาจจะลำบากนิดนึงแต่ว่าสำหรับใครที่ชินแล้ว ค่อนข้างสบายนะร้อนๆเราไปนั่งพักเย็นๆกันดีกว่าจะสังเกตว่าพวกร้านอาหารมันค่อนข้างครบนะฮะ พวกข้าวหน้าเนื้อ แมคโดนัลล์หรือว่าร้านซูชิร้านแกงกะหรี่ แต่ว่าร้านที่ ชื่อดังที่สุดในนี้ก็น่าจะเป็นร้านข้าวหน้าปลาไหล ซึ่ง ผมไม่ได้พาไปกินเพราะว่ามันแพง ช่วงนี้ไม่มีตังค์ซึ่งทะลุจากฝั่งสถานีมาอีกฝั่งหนึ่งนะไม่ใช่ฝั่งที่พักนะฮะจะเป็นย่านที่เขา renovate เมืองใหม่แล้วก็ ต้องการพลิกโฉมเมืองใหม่ก็จะมีส่วนของลาลาเทเลส ที่เป็นเหมือนกับ community mall เหรอเรียกว่าอะไรดี ประมาณนั้น เนี่ยก็จะมีเป็นโซนใหม่แล้วก็มีคอนโดมิเนียมเยอะแยะเลยตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนอีกย่านหนึ่งเลยสารพัดร้านอาหารแล้วก็ซุปเปอร์ ไดโซอะไรเงี้ยมีหมดรวมถึงมีไอ้ร้านขายอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆดูโฮม ไทยวัสดุอะไรเงี้ยประมาณนั้นที่เพิ่งเปิดใหม่ก็ผมเคยเข้าไปเดินก็ใหญ่ทีเดียวนะฮะสัมผัสได้ถึงความเป็นเมืองใหม่เลยหลายคนก็คงจะงงว่าแบบเอ๊ะแล้วมันเป็นย่านเก่าย่าน homeless หรือว่าย่านแบบประหารชีวิตอะไรยังไงเรายังไปไม่ถึงจุดนั้น เราพามาโชว์ของใหม่ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยพาไปดูของเก่านะฮะเดี๋ยวจะไปกินร้านไซเซร้านไม่แปลกหรอกแต่ว่าร้านที่นี่ จะมีที่นั่งที่สามารถเห็นวิวของไอ้มุมเมืองใหม่เนี่ยได้ดีก็เดี๋ยวจะไปนั่งชมวิวกันเพราะว่าร้อนด้วยอยากดื่ม ไซเซคือทางออกสำหรับคนที่งบไม่เยอะแล้วก็อยากนั่งชิลๆที่นี่เหมาะนะฮะที่ใดมีไซเซที่นั่นถือว่าเป็นที่ที่ดีครับนี่ยังใช้วิธีโบราณในการเขียน บางสาขาก็เป็นแบบ QR code แล้ว แล้วก็ drink bar ครับไม่ดีของที่นี่คือ drink bar ไม่อั้นถ้าสั่งพร้อมอาหารนะประมาณ150 เยน ประมาณ30 กว่าบาทนะ เนี่ยเราก็จะเห็นวิวเมืองใหม่นะ ตรงนี้เป็นที่ที่สามารถมองเห็นวิว
โตเกียวสกายทรี
ที่นี่เป็นที่เดียวที่เราสามารถกินพิซซ่าทั้งถาดรวมถึงแบบแฮมเบอร์กไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยนะ รวมกับเครื่องดื่มไม่อั้นนะ คิดว่าราคาเท่าไหร่ครับ นี่บิลอยู่นี่ 1,000 เยนเท่านั้นเอง240 บาท เครื่องดื่มไม่อั้นนะ เครื่องดื่มไม่อั้น
มื้อกลางวันมีซุปฟรีด้วย ซุปอร่อยด้วยนะ บ้าไปแล้ว 1,000 เยน 240 บาท
มีคาราโอเกะ นี่อันนี้เป็นร้านบุฟเฟ่เนื้อย่างแต่ว่าเปิดแค่ตอนเย็นนะ ไดวะเฮานะฮะก็ประมาณแบบกูเบิลเฮาดูโฮม ไทยวัสดุประมาณนั้นนะก็เป็นลาลาเทเลสนะฮะ เป็นจุดรวมใจของ ผู้คนแถวนี้นะเวลาจัดกิจกรรมอะไรกันก็จะมาจัดกันแถวนี้นะครับมีร้านซูชิหมุนด้วยแล้วก็มีซูเปอร์ที่ใหญ่นะฮะเดี๋ยวเราลองไปสำรวจซูเปอร์ดูว่าซูเปอร์นี่ใหญ่แค่ไหน ก็ใหญ่นะซูเปอร์ที่นี่ พวกซาชิมิแถวนี้ก็เด่นนะเยอะมาก แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะซื้อตอนนี้เขาลดราคานะฮะ ไดโซะที่นี่เป็นที่หนึ่งที่ใหญ่มากนะฮะ น่าจะหนึ่งในสถานที่ที่ใหญ่ที่สุดในโตเกียวเลยล่ะ มันจะมีบันไดเลื่อนขึ้นแต่ไม่มีเลื่อนลงลงมันต้องไปลงบันไดเอาเองนะที่ตรงบริเวณคอนโดเนี่ยผมว่าก็ ค่อนข้างแพงแล้วคนดูมันจะถึงตรงนี้ก็คิดว่ามันก็ที่ปกตินี่มันก็แบบทันสมัยเป็นโตเกียวปกติแล้วไอ้ที่ไม่ปกติคือมันอยู่ไหน แล้วไหนล่ะที่พัก ตรงนี้คือเป็นคอนโดนะฮะไม่ได้เป็นแบบโรงแรมที่พักเราจะยังไม่เห็นโรงแรมอยู่ฝั่งนี้เลยเพราะว่าโรงแรมนั้นจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งจะเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งของโตเกียวอีกโลกหนึ่งของย่านนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันว่าอีกย่านนั้นเป็นยังไงนะฮะ ความเจ๋งของเมืองนี้คือมองเห็นสกายทรีได้ทั่ว อยู่ไหนก็เห็นเอาจริงตรงนี้สามารถเดินไปอาซากุสะได้เลยนะฮะเดินไปวัดอาซากุสะวัดเซนโซจินั่นแหละสามารถเดินไปได้ แต่ว่า ถ้าใครจะเดินนะก็เดินในช่วงหน้าหนาวหรือว่าแบบฤดูที่อากาศมันเย็นๆแล้วกันถ้าเดินหน้าร้อนนี่น่าจะเป็นลมได้เพราะมันก็เป็นกิโลเหมือนกันนะครับ ถ้าเราเอาสถานีเป็นจุดศูนย์กลางนะฮะเดินไปทางด้านนู้นคือย่านเมืองใหม่ตะกี้ถ้าเดินไปอีกด้านหนึ่งเป็นด้านทิศใต้ของสถานีนะฮะเราก็จะเจอกับ โลกอีกโลกหนึ่งของมินามิเซนจูนะฮะจริงคาเฟ่ใหม่เปิดเยอะมาก น่านั่งอยู่นะจริงเราก็จะเห็นว่าแบบก็จะมีคนสูบบุหรี่อยู่ระหว่างทางอะไรเงี้ยกลิ่นก็จะ เต็มจมูกเลย จริงๆเขาห้ามนะ มันเป็นที่ห้ามสูบบุหรี่แต่ว่าก็ถ้าเป็นย่านแบบนี้เราก็ต้องทำใจเนาะเนี่ยดูเป็นวิวที่ดีนะมีรถไฟตัดผ่านสกายทรีจนมาถึงตรงนี้ครับ เทวรูปเยอะแยะเลย แล้วมองเข้าไปก็จะเป็นสุสานใหญ่นะฮะซึ่งที่นี่จะมีโลโก้อยู่อย่างหนึ่งก็คือพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ที่นี่ฮะ มองผ่านรั้วไปเราจะเห็น พระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ตรงนั้น ความจริงก็น่าจะเข้าไปได้นะ ตรงนี้นะฮะจะเป็นเทพจิโซองค์ใหญ่มากตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของสุสานนะฮะบรรยากาศเปลี่ยนไปเลยเนาะและพื้นที่แห่งนี้เคยเป็นลานประหารนักโทษมาก่อนนะฮะว่ากันว่ามีคนเสียชีวิตไปกว่า 200,000 คน เขาก็เลยสร้างพุทธรูปจิโซขึ้นมาเพื่อเฝ้ามองวิญญาณเหล่านั้นให้ไปสู่สุคติ เมืองนี้ก็เรียกว่าเป็นเมืองหน้าด่านสมัยก่อนเพราะว่ามีแม่น้ำนะฮะก็ทำให้มีการติดต่อค้าขายกับสมัยแบบในยุคเอโดะจนถึงแบบต้นเมจิอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาเลือกใช้ตรงนี้ให้เป็นลานประหาร นักโทษนะฮะ ซึ่งนักโทษที่นี่นั้นถูกประหารชีวิตในสมัยก่อนนะมีหลายแบบทั้ง ถูกฟันคอ ถูกตรึงกางเขนแล้วก็ สารพัดวิธีนะในการแบบ สังหารนักโทษในสมัยนั้นฆ่าด้วยยาพิษด้วยอะไรเงี้ยมีเยอะมากเลยนะฮะ ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้ก็เรียกว่า เคยมีหลายศพ อยู่ทีเดียวอย่างไรก็ตามฮะตัวลานประหารนี่คือไม่ใช่โซนข้างนอกนะเขาอยู่ข้างในซึ่งเราไม่น่าจะเข้าไปได้แล้วก็ไม่ควรจะเข้าไปด้วยนะฮะ แต่ว่าสุสานที่เราเห็นเนี่ยหลุมศพทั้งหมดเนี่ยเป็นของบุคคลสำคัญต่างๆที่เขามาไว้ที่นี่นะฮะแล้วก็มีคนแวะเวียนมา กราบไหว้เป็นประจำ นี่คือสุสานในปัจจุบันนะเขาก็ทำที่นี่ให้เป็นสุสานด้วย ส่วนศพของนักโทษประหารเหล่านั้นอยู่ในอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะฮะเราก็จะเห็นว่าพื้นที่แถวนี้ดูเก่าๆหน่อย ก็จะมีลุงโฮมเลสมานอนบ้างนะในตอนกลางคืนนะครับ มาจนถึงตอนนี้เรายังไม่เห็นเลยว่าอ้าวแล้วโรงแรมที่พักอะไรราคาถูกมันอยู่ไหน มีแต่ย่านใหม่ย่านเก่านักโทษประหารอะไรก็ไม่รู้ ยังฮะ ที่นี่จะแบ่งไปอีกโซนหนึ่งนะเขาเรียกว่าโซนทางใต้ที่ ต้องข้ามสะพานไปก่อนนะครับสะพานลอยตรงนี้เรียกว่าเป็นสะพานวัดใจเลยครับ ใครที่ลากกระเป๋ามาก็จะเหนื่อยหน่อย แต่ว่าเขาก็มีลิฟต์ให้ข้างหลังนะ แต่ว่าลิฟต์ค่อนข้างสกปรกและบางทีเปิดมาเจอลุง <laughs> อยู่ในนั้น นอนอยู่ในนั้นเลยก็มีอะไรเงี้ย ก็ เอาเป็นว่ามันคือสะพานวัดใจ ที่ถ้าเราลงสถานีมาแล้วก็ข้ามสะพานนี้ไปก็จะไปถึงโซนที่เป็นที่พักราคาถูกนั่นเองครับ และตรงนี้ครับแค่เราเดินลงไปเราจะเห็นโรงแรมมองจากตรงนี้เนี่ยเห็นเยอะมากเนี่ยโฮเทลชูโอนี่หรือว่าซันพลาซ่าตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ที่เพิ่งสร้างใหม่นี่ก็น่าจะเป็นโรงแรมอีกนะฮะซึ่งเรียงไปเป็นตับเลยนะมองไปสุดลูกหูลูกตานี่คือโรงแรมที่พักราคาประหยัดทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟากไหนนะฮะทั้งสองฟากมีโรงแรม อยู่ทั้งสองฟากเลย แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะพักฟากตรงข้าม เพราะว่าจะเป็นโรงแรมที่มีมานานกว่านะมันชื่อซันพาเลสไม่ซันพาซาถ้าซันพาซานี่ของโอซาก้านะฮะมันก็จะเป็นโรงแรมที่หน้าตาน่าสงสัยนิดนึง มันต้องได้อย่างเสียอย่างอ่ะ เราจะไปคาดหวังคุณภาพ มากก็ไม่ได้ อันนี้เขาก็น่าจะสร้างเป็นโรงแรมเหมือนกัน ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะลองมาดู นะ อันนี้คือที่ผมพักบ่อยสีเขียวๆเนี่ยเพียงแต่ว่าช่วงหลังอ่ะ เคยจองไปในอีเมล จองในเว็บไซต์ ปัจจุบันไม่ได้ละ แล้วก็ในเว็บ Booking ต่างๆ ก็ถอดออกไปหมดละ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าปัจจุบันเนี่ย <laughs> เขาจองยังไง ผมก็เลยไม่ได้พักอีกเลย ร้านอาหารก็มีเยอะแต่ว่าอาจจะเป็นร้านแบบ local local หน่อยนะ บาร์เยอะมาก อย่างอันสีขาวนี่ก็เหมือนเป็นบาร์ใหม่ที่เพิ่งเปิดนะฮะ เนี่ย แต่ว่าเขาจะเปิดกลางคืนเท่านั้นนะ ที่สำคัญคือย่านนี้จะมีที่ขายบุหรี่อยู่เยอะ แล้วก็ลุงๆก็จะเดินสูบกันตามทางตอนนี้เราจะยังไม่เห็นลุง homeless อะไรเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนเขาพยายามจัดระเบียบใหม่ ลุง homeless ก็จะหายไปพอสมควรนะ ข้างหน้านี้คือที่พักขวัญใจนักท่องเที่ยวขวัญใจชาวไทยด้วย ก็คือ Palace Japan นั่นเอง เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะเคยเห็น เพราะว่าถ้าดูในเว็บ Booking อ่ะเขาจะเป็นหนึ่งในที่พักที่ราคาถูกนะฮะ ซึ่งคราวนี้ผมก็พักที่นี่แหละ เพราะว่าจองที่อื่นไม่ได้ ราคาประมาณคืนละ 900 กว่าบาท ไม่มีห้องน้ำส่วนตัวนะ หลายคนน่าจะเคยพักแต่ว่า ถ้าไม่เคยพักก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในว่าที่พักเป็นยังไง เพราะว่าคราวนี้ผมพักที่นี่นะครับ นอกจากซูเปอร์ใหญ่ๆ ตรงสถานีแล้วตรงข้ามกับ โรงแรม Palace Hotel เนี่ยก็จะมีซูเปอร์ท้องถิ่นเล็กๆ อีกที่หนึ่ง ซึ่ง ก็ปกติผมก็ซื้อที่นี่เพราะว่าขี้เกียจเดิน แล้วก็นี่คืออุปกรณ์ยังชีพของคุณลุง ก็จะจอดอยู่ตามนี้ ช่วงนี้มันร้อนเนาะเขาก็เลยไม่ค่อยอยู่ แต่ถ้าถามว่าปลอดภัยไหมปลอดภัยนะ เพราะว่าตำรวจเยอะเลยทีเดียวนะครับ เราก็จะเห็นอุปกรณ์ทำมาหากินของลุงๆอยู่ค่อนข้างเยอะทีเดียว คร่าวๆของย่านนี้ก็จะประมาณนี้ จริงๆ ยังมีอีกย่านหนึ่งที่สามารถเดินไปได้เป็นย่านที่อยู่ด้านหลังสถานี แต่ว่าคนละฟากที่เราเดินไปตะกี้นะฮะก็คือย่านของสะพานนั่นเอง แต่ว่าช่วงนี้แดดร้อน ผมคิดว่าเดินไปได้สักแป๊บหนึ่งน่าจะเป็นลมก็เลยไม่ไปแล้วกันนะเป็นสะพานที่สำคัญเพราะว่าเป็นเหมือนกับ จุดแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้ากันในสมัยก่อนที่นี่ก็เป็นเหมือนเมืองท่าเมืองหน้าด่านนะฮะมินามิแปลว่าใต้นะคิตะแปลว่าเหนือ ก็จะมีสถานีที่ รถไฟถัดไปก็ชื่อว่าคิตะเซนจูนะฮะซึ่งเป็นสถานีที่ใหญ่กว่า ก็แยกกันเหนือใต้ใต้ก็จะเป็นฟากนี้ของเราคิตะเซนจูก็จะเป็นฟากใหญ่ที่คนเยอะมากนะฮะตรงนั้นเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างใน Palace Japan เดี๋ยวผมต้องไปซักผ้าด้วยวันนี้เป็นวันพักวันสุดท้ายของผมกับเขาละที่นี่เห็นไหมคือละประมาณ 3,000 เยนสำหรับ4 คนนะห้องซักผ้ายังว่า
上に参ります。
แต่คือเมื่อเช้าอะลิฟต์ช็อต <laughs> คือแบบกลายเป็นกดทีเดียวแล้วกลายเป็นเรียงทั้งแผงแล้วลิฟต์ไม่ยอมปิด ผมก็เลยแบบหลอนๆนิดนึงว่าแบบไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าสุดท้ายก็เหมือนจะไม่เป็นปัญหาอะไรนะนี่กุญแจยังเป็น
6 階です。
กุญแจแบบเนี้ยหมุนๆกุญแจไม่ได้เป็นคีย์การ์ดนะฮะ
下に参ります。
แล้วก็ฝั่งนี้เป็นห้องพัก นี่ไฟเป็นอัตโนมัตินะแล้วก็ฝั่งนี้คือห้องน้ำชายนะฮะก็ไฟเป็นอัตโนมัติแต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งคือโถส้วมไม่เป็นแบบมีที่ฉีดตูดอะต้องใช้กระดาษเอาผมไม่ชอบตรงนี้หักคะแนนตรงนี้แล้วก็มีที่อาบน้ำให้ชั้นมีทุกชั้นนะชั้นละ3ห้องเป็นห้องอ่าง1ห้องแล้วก็ห้องแบบฝักบัว2ห้องนะครับห้องของผมอยู่ตรงข้ามพอดีนี่ฮะห้องคือเป็นอย่างนี้เลยจริงๆผ้าห่มคือมีแค่อันนั้นนะบางๆเนี่ยส่วนไอ้นี่ผมไปค้นมาจากตู้นี้ก็เขาก็คงให้เอามาใช้ได้คู่กันที่แย่นิดนึงคือหมอนฮะหมอนเขาเป็นแบบยังไงอะเหมือนพลาสติกเหรอเหมือนหลอดอะหลอดกาแฟตัดนะฮะมันจะเป็นแบบตุ่มๆผมนอนไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ผมก็เลยเอาไอ้เจ้านี่มาด้วยหมอนเป่าลมไอ้นี่นอนสบายกว่านะพกหมอนเป่าลมมาด้วยขออภัยเละเทะหน่อยนี่นอนมาแล้ว2วันไม่ได้มีการทำความสะอาดไม่มีรูมคลีนนิ่งนะฮะความกว้างกว้างแค่ไหนกว้างแค่นี้ <laughs> กว้างแค่นี้เลยเป็นความกว้างที่ผมสามารถยื่นมือแตะถึงกันได้2ฟากถ้าถามว่าอึดอัดไหมสำหรับใครที่พักที่ญี่ปุ่นเคยพักแบบแคปซูลอะไรได้สบายผมว่าไอ้ห้องอย่างนี้ก็สบายนะแม้จะยื่นมือแตะกันได้แต่มันก็ยังมีแบบพื้นที่สามารถยืนสามารถกระโดดได้เพดานก็สูงด้วยเพราะว่าถ้าห้องพัก2คนเขาจะเอาเตียง2ชั้นเข้ามาตั้งตอนนี้เราห้องคนเดียวก็เลยจะเป็นประมาณนี้นะฮะ1ชั้นนะฮะมีไม่เยอะมีอยู่ประมาณ10ห้องก็ฝากตรงข้ามนี้จะเป็นห้องน้ำหญิงจะอยู่ริมนู้นมีห้องเดียวเลยนะแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำชายแล้วก็ที่อาบน้ำกระเป๋าใครใบใหญ่เปิดยากนิดนึงขนาดผมเป็นใบเล็กนี้ก็สบายๆนะฮะมีไฟหัวเตียงเปิดติดด้วยมีทีวี ทั่วไปมีวิธีเปิดแอร์ให้ด้วยนะห้องเป็นแบบห้ามสูบบุหรี่นะฮะ แล้วก็ วิวก็คือไอ้ตรงตะเกีย หันหน้าไปเลยนะ นี่ก็คือที่เรายืนอยู่ตะกี้เป็นเหมือนที่ดูดอากาศแต่ว่าเปิดแล้วเสียงมันหนวกหูมาก เสียงมันหนวกหูมันก็เลยไม่ค่อยเปิดแอร์ค่อนข้างเย็นอยู่ แต่ว่าเขาจะเห็นเขาจะมีคำขู่ด้วยว่าแบบเฮ้ยมึงเปิดแอร์ความเย็นขนาดนี้เป็นเวลาขนาดนี้เนี่ย1วันมันต้องเสียตังค์เท่าไหร่ นี่ตอนนี้1วัน65เยนผมคือ65เยนนี่เขาไม่ได้มาเก็บเพิ่มจากเรานะแต่ว่าก็คือเป็นการคำนวณว่าแบบเอ้ยมึงเปิดเท่านี้เสียค่าไฟวันละเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เขามีตู้เย็นให้ก็จริงแต่ว่ามันไม่ค่อยเย็นนะฮะ ผมซื้อไอติมมา ดูสภาพไอติมผมเลย โอ้โหน้องนอนจากไปแล้ว โคตรเศร้า คือ <laughs> นอนจากไปแล้ว โอ้โหไม่มีดี โอ้ยเตียงถามว่านอนสบายไหม ก็ไม่แย่ ความกว้างโอเคนะฮะเนี่ย เท้า ผมสูงประมาณ175เท้าไม่ชนนะ แต่ถ้าใครแบบฝรั่ง2เมตร <laughs> น่าจะชนอ๋อแล้วปัญหาอีกหนึ่งปัญหาของที่นี่นะฮะคือปลั๊กไฟ ไม่มีปลั๊กไฟ จะมีตรงนั้นแต่ว่าก็เป็นตู้เย็นกับทีวีเสียบไปหมดละปลั๊กไฟมีให้ที่เดียวคือ ตรงเนี้ยหัวเตียง ซึ่งลองคิดดูว่าแบบอ้าวกูจะเสียบเล่นคอมเสียบนี่พาดมานี่ เวลาจะเสียบชาร์จมือถือเสียบนี่แล้วมือถือกูวางไหนก็เลยเอาเก้าอี้มาแล้วก็ตั้งมือถือไว้นี่ชาร์จนี่นะมันก็จะแบบระยงระยางนิดนึงเวลานอนอันนี้ไม่ค่อยชอบทำไม ปลั๊กไฟมันต้องมาอยู่นี่ด้วยแต่ก็ประมาณนั้นแหละอันนี้ก็คือ Palace Hotel คิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยมาพักเพราะว่ามันเป็นโรงแรมที่ราคา ค่อนข้างประหยัดนะฮะอีกอย่างก็คือ staff ค่อนข้าง friendly กับต่างชาตินะสามารถพูดภาษาอังกฤษได้อะไรเงี้ยถ้าเกิดใครมาแบบคนเยอะๆก็มันก็จะมีห้องที่แบบเป็นเตียง2ชั้น ไม่น่าจะมีห้อง4คนไม่รู้สึกจะมีนะซึ่ง ที่พักในย่าน minamisenju เนี่ยเท่าที่ผมพักมาก็จะเป็นสไตล์คล้ายๆกันเนี่ยก็คือห้องแคบๆแล้วก็ห้องน้ำรวม อย่างไอตัวเซนติโอที่ไปผมชอบเพราะว่าห้องมันสีดำมันดำแบบดำดำมันเลยดูแบบหลับสบายดีที่นี่มัน ยังไงไม่รู้ว่าผมบอกไม่ถูกอ่ะมันทำให้ผมนอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ม่านสีชมพูด้วยแล้วก็ไอ้นี่มันแบบ ขาวๆเหลืองๆมันเลยดูเก่านะแต่ว่าตรงเซนทริโอน่ะคือแบบ ดำได้เปรียบอย่างหนึ่งคือมีห้องอาบน้ำอยู่หน้าห้องแต่ว่าเซนทริโอมีห้องอาบน้ำแค่ข้างล่างอย่างเดียวคือเราต้องลงมานะก็อันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่สะดวกเท่าไหร่แต่ว่าก็ลงมาทีไรก็ไม่เคยมีคนใช้ที่นี่ก็เช่นกันไอ้ตรงห้องอาบน้ำเนี่ยไม่เคยเห็นคนใช้เลย <laughs> ชาวบ้านเขาไม่อาบน้ำกันเหรอหรือว่าไงลืมบอกไปไฟตะกี้เราเดินมาจะเห็นแล้วว่าเดินผ่านเป็นแบบจับเซ็นเซอร์เคลื่อนไหว ไฟติดเอง ไม่สามารถเปิดปิดเองได้นะฮะ ซึ่งมันก็เหมือนจะดี มันดูเหมือนไฮเทคเว้ย เราเดินผ่านไฟมันติด แต่จริงๆแล้วมันคือแบบมันเหี้ยมากครับ เพราะว่าสมมุติเราแปรงฟันใช่ไหม เราอยู่นิ่งๆ เราไม่ได้เดินผ่านเซ็นเซอร์ตรงกลางห้อง ไฟมันก็จะดับ เหมือนดับภายใน30วิหรืออะไรเงี้ย ผมก็ต้องแปรงไปแล้วก็เอาตีนแหย่ไปกลางห้องเพื่อให้ไฟมันติด แต่ยังไม่ระทมเท่าห้องส้วมครับ สมมุติถ้าเรานั่งขี้ตอนเที่ยงคืนนะ ไฟมันจะติดตอนแรกที่เราเดินเข้าไป แต่ว่าพอนั่งไว้สักพัก เซ็นเซอร์มันไม่ได้อยู่ในส้วม มันอยู่ข้างนอก นึกภาพออกไหม เที่ยงคืนมึงนั่งขี้อยู่ แล้วไฟจะดับพลึบหมด มึงได้ขี้ในความมืด อันนี้เหมือนจะฮานะ แต่ว่าพออยู่ในสถานการณ์จริงอะฮาไม่ออกนะเว้ย แม่งกูยิ่งกลัวๆอยู่แล้วแบบกำลังขี้อยู่แล้วก็พลึบอ้าวเป็นการออกแบบเซ็นเซอร์อัตโนมัติที่โง่เง่ามาก เกลียดตรงเนี้ยที่เนี้ยนะ นอกนั้นก็โอเคอะดังนั้นขอแนะนำว่าถ้าใครปวดขี้ให้ขี้ตอนกลางวันนะไฟดับมันยังโอเคมันยังพอมีแสง แต่ว่ากลางคืนเนี่ยพลึบแล้วคือพลึบเลยมืดแบบมืด มึงได้ขี้ในความมืดอะ
โอเค เดี๋ยวผมจะลงไปซักผ้านะฮะสำหรับรีวิวของย่านมินามิเซนจูก็คงจบลงเพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไง ถ้าถามว่าผมแนะนำให้มาพักย่านนี้ไหม โดยส่วนตัวนะ ถ้ามีย่านอื่นที่ราคาถูก อาจจะไม่ถูกเท่านี้ อาจจะแบบพันต้นๆอะไรเงี้ย ไปที่อื่นเถอะ คือถ้าผมไม่สิ้นไร้ไม้ตอกจริงๆนะ ถ้าเจอแบบผมจะมีที่พักประจำที่แถวคาเมโดะบ้างแถวอุเอโนะแถวอะไรเงี้ย ถ้าไปแถวนั้นได้ผมจะไปทันทีโดยไม่คิดถึงที่นี่เลย อย่างมาคราวนี้มาแบบมีงานด่วน จองล่วงหน้าไม่ได้นาน แล้วก็เป็นช่วงที่แบบหยุดปิดเทอมหน้าร้อน เป็นช่วงโอบง เป็นช่วงวันภูเขาสิ่งแวดล้อมบ้าบอคอแตกอะไร เป็นช่วงหยุดยาวฮะ ที่อื่นเต็ม แล้วก็ราคาแพงมาก ก็เลยจำใจต้องกลับมาที่นี่ จริงๆไม่ได้พักที่นี่มาหลายปีแล้วเนาะ ตั้งแต่แบบก่อนโควิดอ่ะ เพราะว่าเจอที่ที่ดีกว่าแล้วก็เลยไม่กลับมา แต่ว่าที่นั้นราคามันสูง ก็เลยต้องกลับมาตายรังที่นี่ คืนละ 900 กว่าบาท แต่ว่า 900 กว่าบาทอย่างที่ผมรีวิวไปแล้วว่าในโอซาก้านั้นที่พัก 900 กว่าบาทนี่คือแบบดีกว่านี้ เนียนกริบ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะฮะ ยังไงก็ยังให้ที่พักที่โอซาก้าดีกว่าอยู่ดี แล้วก็ที่พักที่โอกินาวาก็ดีกว่า ที่พักที่โตเกียวอ่ะ ด้วยความมันเป็นโตเกียวมันแพงอยู่แล้วนะฮะ การที่มีที่พักแบบราคาประหยัดเป็นตัวเลือกของนักท่องเที่ยว ผมว่ามันก็โอเคเหมือนกันนะ มันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกละกัน ถ้าเกิดใครแบบโอ๊ยแพงเกินไปคืนละแบบ 3,000 4,000 ไม่ไหว ก็ที่นี่ยังพอมีคืนละแบบ 900 คืนละ 1,000 อะไรเงี้ยยังพอมี แต่ว่าถ้าถามว่าแนะนำไหมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่สำหรับใครที่กลัวกุ๊กกุ๊กกูนะฮะ
ต้องเท่าที่ผมพักที่นี่มานะ โดยส่วนตัวอาจจะเป็นคนที่แบบมีเซนส์ในระดับหนึ่งว่า ถ้าเป็นที่ที่แปลกๆ หรือว่ามีอะไรบางอย่างเนี่ย จะค่อนข้างรู้สึกได้ แต่ว่ามาที่นี่โดยส่วนตัวยังไม่เคยเจออะไรนะฮะ ที่นิชินาริผมยังเคยเจอนะ แต่ที่นี่ผมยังไม่เคยเจอนะครับ ยกเว้นใครจะไปพักโซนใกล้ๆสุสาน อันนี้ก็แล้วแต่ละกัน <laughs> นะ แต่ว่าส่วนใหญ่คือโรงแรมมันจะอยู่ฟากนี้หมดนะฮะ ฟากสุสานรู้สึกจะมีอยู่แค่ไม่กี่ที่ แล้วก็ปิดไปแล้วด้วย ปิดไปเยอะแล้วเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ายังเหลืออยู่หรือเปล่า แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ถ้า search นะ มันจะอยู่เส้นนี้กันหมด เท่าที่ search มันอาจจะไม่ได้ขึ้นในเว็บ Booking Agoda อะไรเยอะมากนะ อย่างที่ผมเคยจองอะจองผ่านอีเมล ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกก็แล้วกันครับ คืนนี้ผมจะพักที่นี่เป็นที่สุดท้าย แต่ว่ายังอยู่โตเกียวต่ออีก 2 วันเพื่อทำธุระ ปัญหาก็คือ ในวันพรุ่งนี้เป็นช่วงโอบงครับ เป็นวันเสาร์และโอบงเลย ที่พักราคาแพงมากและแม้แต่ Palace Hotel ที่ไม่ค่อยมีคนที่นี่ ยังเต็ม ผมโดนไล่ออกจากที่นี่ <laughs> ไม่ใช่ไล่หรอก โดนจองไม่ได้นะฮะ โดนถีบออกไป ดังนั้นผมจะต้องไปหาที่พักใหม่วันพรุ่งนี้ ซึ่ง เนื่องด้วยที่พักที่หาใน Booking เอย Agoda เอยราคาแบบสูงลิบลิ่วอ่ะคือละ 3-4 พันนะที่ปกติแม่งคือคืนละพันเว้ยสารภาพตามตรงว่าพรุ่งนี้ผมยังไม่มีที่พัก คือไม่แนะนำนะ ไม่แนะนำให้ใครมาทำอย่างนี้ แต่ว่าพรุ่งนี้ผมจะลองไปเดิน walk in หาที่พัก อาจจะเป็นย่านนี้หรือว่าใกล้ๆนี้แหละ ว่าเขามีที่พักที่ไหนที่แบบพอจะราคาประหยัดในช่วงโอบงให้ผมไหม แต่ว่าถ้าไม่มีจริงๆ ก็ยังสามารถกลับไปตายรังที่แบบ capsule hotel อะไรในเว็บ Booking มันยังมีให้จอง แต่ว่า โดยส่วนตัวไม่ค่อยชอบพักแบบนั้นเท่าไหร่ เพราะว่าเนี่ยเราต้องการ space ส่วนตัวต้องการพื้นที่ที่สามารถถ่ายคลิปสามารถพูดอะไรได้เงี้ยซึ่งไอ้แคปซูลเนี่ยมันไม่ค่อยตอบโจทย์ผมเท่าไหร่ ผมก็เลยไม่ค่อยพักแบบนั้นนะฮะ และนี่ก็คือรีวิวของย่านมินามิเซนจู ย่านที่ผมว่ามีความใกล้เคียงกับ นิชินาริของโอซาก้าในด้านของความถูกเป็นย่านของชนชั้นแรงงานอะไรเงี้ย แต่ว่าเราจะเห็นว่าตอนนี้ลุงๆแถวนี้ก็หายไปเยอะแล้วนะ คือเมื่อก่อนเมื่อ 10 ปีก่อนเราจะเห็นพวกเขาเยอะกว่านี้นะครับ ก็ตามนั้นฮะ ใครจะมาพักหรือไม่อะไรยังไง ตัดสินใจกันดูเองเลย เพราะว่าคลิปนี้ก็รีวิวไว้ให้แล้วนะฮะ ไม่ได้บังคับใครมาพัก ไม่ได้บอกว่าควรจะมาพักที่นี่ แต่ว่า ให้รู้ว่าที่โตเกียวนั้นก็มีสถานที่แบบนี้อยู่ด้วยนั่นเองครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ เราพบกันใหม่ตอนหน้า อยากให้พูดเรื่องอะไร อยากพาไปไหนทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ครับ ถ้าชอบกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆกดสมาชิกกดแจ้งเตือนตรืดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคย สุดท้ายนี้จากกันไปเลยแล้วกัน ต้องไปซักผ้าก่อน ผ้าหนักอึ้งมาก ไป let's go.
ชีวิตของเราพอใจแล้ว ยังได้สัก ยังได้สัก แค่มีเธอกับฉันก็พอแล้วนะ